สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูแคทอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ซึ่งในชั่วโมงนี้นะคะก็เป็นชั่วโมงเรียนของอาจารย์ศิวการนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับการหยุดพักผ่อนไปหนึ่งสัปดาห์ เพื่อเตรียมตัวการเรียนในแบบใหม่ ซึ่งแบบใหม่ที่เราจะเรียนกันนะคะ จะมีทั้งแบบออนไลน์และออนไซต์ค่ะ ซึ่งในวันนี้เด็กๆที่เรียนออนไลน์นะคะ ก็จะได้เรียนภาษาไทยจากคลิปวิดีโอของคุณครูเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีสระตัวใหม่มาแนะนำให้เด็กๆได้ทำความรู้จักกันเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนรู้กันถึงสระออกค่ะ เด็กๆรู้จักสระออกกันไหมคะ สระออกมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ สระออกจะเกิดจากการรวมตัวกันของสระเอ สระอา และสระอะนะคะ ซึ่งมีหลักการจำก็คือ สระเออยู่ข้างหน้า สระอาอยู่ข้างหลัง สระอะเกาะอยู่ด้านหลังสระอานั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะนำตัวอักษรมาเติมไว้ตรงนี้นะคะ วันนี้คุณครูจะเลือกนำตัวอักษรกอไก่ลงมาเติมไว้ตรงนี้นะคะเด็กๆ เมื่อคุณครูนำตัวอักษรกอไก่มาวางไว้ตรงนี้ คำนี้ก็จะออกเสียงว่า เกาะ กอ ออก เกาะ เด็กๆลองออกเสียงดูสิคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ คุณครูขอเปลี่ยนตัวอักษรนะคะ เมื่อคุณครูนำตัวอักษรคอควายมาวางไว้ตรงนี้ คำนี้ก็จะออกเสียงว่า เคาะ คอ ออก เคาะ เด็กๆลองออกเสียงดูสิคะ เก่งมากเลยค่ะ ขออีกหนึ่งตัวอักษรนะคะ เมื่อคุณครูนำตัวอักษรฉอฉิ่งมาวางไว้ตรงนี้คำนี้ก็จะออกเสียงว่า ฉอ ฉอ อ ฉอ เด็กๆลองออกเสียงดูสิคะ เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆแต่ก่อนที่เราจะเริ่มอ่านคำกันนะคะให้เด็กๆไปหยิบเอกสารเรียนออนไลน์แบบนี้มาก่อนนะคะจากนั้นให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่สิบและหน้าที่สิบเอ็ดค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มอ่านคำกันเลยนะคะเด็กๆ เฉาะ ฉออเฉาะ เฉาะ ฉออเฉาะ ทอ ถออทอ ทอ ถออทอ พอ ผออพอ พอ ผออพอ สอ สออสอ สอ สออสอ หอ หออหอ หอ หออหอ ชอ ชออชอ ชอ ชออชอ ทอ ทออทอ ทอ ทออทอ พอ ผออพอ พอ ผออพอ สอ สออสอ สอ สออสอ หอ หออหอ หอ หออหอ เกาะ กออเกาะ เกาะ กออเกาะ เจาะ จออเจาะ เจาะ จออเจาะ ดอ ดออดอ ดอ ดออดอ บอ บออบอ บอ บออบอ บอ บออบอ ปอ ปออปอ ปอ ปออปอ เกาะ กออเกาะ เกาะ กออเกาะ เจาะ จออเจาะ เจาะ จออเจาะ ดอ ดออดอ ดอ ดออดอ บอ บออบอ บอ บออบอ ปอ ปออปอ ปอ ปออปอ เคาะ คออเคาะ เคาะ คออเคาะ เงาะ งออเงาะ เงาะ งออเงาะ ซอ ซออซอ ซอ ซออซอ เพาะ พออเพาะ เพาะ พออเพาะ รอ รออรอ รอ รออรอ ลอ ลออลอ ลอ ลออลอ เคาะ คออเคาะ เคาะ คออเคาะ เงาะ งออเงาะ เงาะ งออเงาะ ซอ ซออซอ ซอ ซออซอ เพาะ พออเพาะ เพาะ พออเพาะ รอ รออรอ รอ รออรอ ลอ ลออลอ ลอ ลออลอ ตอนต่อไปขั้นตอนที่สองขั้นตอนการอ่านคำขั้นตอนนี้เด็กๆสามารถฝึกอ่านคำได้จากเอกสารเรียนออนไลน์ในหน้าที่ สิบ และ สิบเอ็ด นะคะ เมื่อเด็กๆฝึกอ่านจนคล่องแล้วรบกวนคุณพ่อคุณแม่อัดคลิปวิดีโอส่งเข้ามาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนการคัดลายมือ ขั้นตอนนี้เด็กๆสามารถดูคำได้จากเอกสารเรียนออนไลน์ในหน้าที่สิบและหน้าที่สิบเอ็ดเช่นเดิมนะคะ เมื่อเด็กๆคัดคำเสร็จเรียบร้อยแล้ว รบกวนคุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปงานที่เด็กๆคัด ส่งเข้ามาให้คุณครูดูในไลน์ส่วนตัวด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เด็กๆจะต้องเขียนตัวหนังสือหัวกลมๆตัวตรงๆและจะต้องเต็มบรรทัดด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สี่ ขั้นตอนการเขียนตามคำบอก ขั้นตอนนี้เราจะไปทำกันในชั่วโมงซูมนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมเตรียมสมุดเขียนตามคำบอก เขียนครั้งที่และวันที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ